สององค์นี้นะครับเป็นพระกุวัดคลองขอมนะครับ เรียกว่าสมเด็จเกศรัศมีนะครับ มีทั้งเนื้อผงใบลานนะครับ แล้วก็เนื้อผงพุทธคุณนะครับประมาณ 5 พิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมหาพิมพ์มาให้นะครับ ก็สององค์นี้จะเป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์พระประธานวัดคลองขอมนะครับ เป็นเกศรัศมีเหมือนกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมมาเล่าประวัติให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ทั้งสององค์นี้นะครับเป็นพระที่จัดสร้างโดย เจ้าวาดวัดคลองขอมนะครับ หลวงพ่ออุ่มนะครับ ซึ่งหลวงพ่ออุ่มเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของทางหลวงปู่ศุขนะครับ ก็ได้เชิญหลวงปู่ศุขนะครับมาช่วยในการปลุกเสกเพื่อหาเงินสร้างอุโบสถนะครับ ที่วัดคลองขอมนะครับ สารที่ใช้ในการจัดสร้างสององค์นี้นะครับ ก็มีผงพุทธคุณนะครับ มีผงวิเศษนะครับ ว่าน 108 นะครับ ผงปัทมังนะครับ ผงอิทิเจนะครับ จากการลบสูตรแบบโบราณนะครับ ในการสร้างผงอิทิเจนะครับ และยังได้นำตำราใบลานเก่านะครับ มาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ ก็เล่าว่า หลวงพ่ออุ่มนะครับ แล้วก็หลวงปู่ศุขเนี่ยนะครับ ได้นำตำราใบลานเก่านะครับ มาเผานะครับ จุดไฟเผานะครับ แล้วยังได้เดินจงกรมทำสมาธินะครับ รอบกองไฟนะครับ ในช่วงระหว่างเผาด้วยนะครับ ตำราใบลานเก่าเนี่ยครับ ก็มีความเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของการคงกระพันชาตรีนะครับ แล้วทั้งหลวงพ่ออุ่มนะครับ แล้วก็หลวงปู่ศุขเนี่ย ยัง ทำการปลุกเสกนะครับ ตลอด 1 ไตรมาสด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ พิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ ก็จะประมาณช่วงปี 2460 นะครับสำหรับสององค์นี้นะครับ ก็อายุเรื่อง100 กว่าปีแล้วนะครับ พิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ จะมีหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นประธานพิธีในการปลุกเสกนะครับ แล้วก็ยังมีเกจิสายสุพรรณบุรีนะครับ สายชัยนาทนะครับ แล้วก็เกจิดังๆนะครับ อีกหลายๆท่าน เช่น หลวงปู่ปานวัดบางนมโคนะครับ ท่านก็เดินทางมาร่วมปลุกเสกในพุทธคุณเทียบเท่ากับพระหลักล้านเลยนะครับนี่นะครับ ก็หลังจากพิธีพุทธาภิเษกใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ก็นำไปบรรจุใต้ฐานชุกชีนะครับ ที่ใต้ฐานองค์พระประธานของวัดคลองขอมนะครับ แล้วก็บรรจุในเจดีย์หน้าอุโบสถด้วยนะครับ ก่อนจะกุแตกปี 2522 นะครับ ก็เท่ากับว่าพระเนี่ยอยู่ใต้อุโบสถ อยู่ใต้เจดีย์หรือว่าใต้ฐานชุกชีของพระประธานเนี่ย ก็ร่วมโอ้โหประมาณ 80 กว่าปีได้เลยนะครับ มี ลองนึกดูนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ คนเดินทางไปกราบไหว้บูชานะครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็ผมเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสำหรับขององค์นี้นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูรายละเอียดกันในแต่ละองค์ครับสำหรับ 2 พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์สมเด็จพิมพ์เกศรัศมีนะครับ แล้วก็สมเด็จพิมพ์พระประธานเกศรัศมีนะครับสำหรับสององค์นี้ คลิปวิดีโอหน้าจะส่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับพระกุวัดคลองขอมนะครับฝากกดติดตามนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ